ไม่รอแล้ว อันนี้อันนี้เขาเรียกกลืนนะโอ้โห อะไรมันมันเหมือนกับมันสุกมันสุกมาแล้วยัง
ยังยังยังเป็นดิบ
อ๋อยังนะ อ๋อผมเห็นเป็นควันแสดงว่ามันเป็นไอไอน้ำแข็งใช่ไหม
ไอ้น้ำแข็งแช่เย็น
ไอเย็นไอเย็นอ๋อผมนึกว่าเป็นควันนะ แล้วเขาเอาน้ำใส่เข้าไป แบบนี้อ่าไก่ใต้น้ำ
รอให้มันสุกเลยจบ
อ๋อแล้วก็สุกแล้วก็จบ หลังจากนั้นก็ใส่ใบกะเพรานะทุกคนอ่า อ่าหมดแล้วรออะไรหมดแล้วก็เติมดีครับหมดแล้วก็เติมดิรออะไรนี่ เติมเข้าไป โอ้โห อันนี้เป็นเนื้อมัน
เนื้อไก่ครับ
เนื้อไก่สับทั้งกระดูกใช่ไหม โอ้โหอันนี้กำลังเดือดๆอ่านี่กำลังเดือดๆน้องเบียร์ใส่เข้าไปแล้วอ่าใส่ใบกะเพราร้อนๆเฮ้ยนี่ใช้กระใบกะเพราแดงนี่
กะเพราแดงครับ
กะเพราแดงมันจะเผ็ดร้อนกว่า
ครับ
กับกว่ากะเพราขาว อันนี้อันนี้เครื่องในหรือตึกกึนใช่ไหมเครื่องในมัน
ใช่ครับ ข้างใน
เดือดๆเลยทุกคนหอมๆ เตรียมตัวใช่ไหม
โอเค
มามาตามมาตามมาทุกคน นี่ตามมาตามมาอ่ามาแล้วมาแล้วปึ๊บเอานี่นี่นี่ เป็นไงเป็นไงบอกแล้วร้านนี้ ร้านนี้มีที่เด็ดนั่น นั่นเป็นไง ร้อนร้อน ร้อนไม่ร้อนก็ดูควันซะก่อนนี่ อ่าลูกค้ารอคิวเลย เขาขายถุงละห้าสิบบาทเองนะข้าวสวยสิบบาท นั่นเห็นไหม โอ้โหหอมจังเลย รับประกันไม่มีกลิ่นคาวนะเพราะว่า
ไม่มีกลิ่นคาว
เครื่องอ่าสมุนไพร
เครื่องถึง
อ่าเครื่องสมุนไพรมันจะกลบเกลื่อนกลิ่นคาวกลิ่นอะไรทั้งหมดเลย อ่าหอมกลมกล่อมไหน กึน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  ว้าวทุกคนดู ทุกคนดูนี่น่ากินไหมเนี่ยดูดิฮ่าฮ่า นี่อันนี้เป็นเนื้อสับทั้งกระดูก นะ โอ้มาแล้วมาแล้วทุกคน เบียร์บ้านไผ่ไก่ใต้บาดาลนี่ใส่ใบกะเพราเข้าไป เพื่อให้มันหอม ให้มันเผ็ดให้มันร้อน อ๋อมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะมันเป็นควันนะอันนี้กำลังจะได้ใช่ไหม
ได้แล้วเนี่ย
อ๋อเขาบอกก็ได้แล้ว
เตรียมเทเอาพี่
เตรียมเทเลยไปแป๊บนึงอ่ามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอู้มาแล้วมาแล้วนี่เป็นไง ร้อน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 เลยโอ้โห นี่เป็นไง เป็นไง นี่ไก่นะไก่ไก่ไก่
งั้น
ไก่ใต้น้ำ
ไม่ใส่ทุกครับ
ไก่ใต้น้ำเร็ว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 ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเร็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 วคนลุมแล้วคนลุมนี่
ทำไมไม่เดิน
เบียร์บ้านไผ่ไก่ใต้น้ำคนลุมนี่ขายดิบขายดี หอมหอมเลยทุกคนนี่ วันนี้ถนนคนเดินบ้านไผ่นะ
ไก่บ้านไผ่
บ้านไผ่ต้นฉบับอยู่นี่เลยเนี่ยนี่เบียร์บ้านไผ่ไก่ใต้น้ำ
ร้อนหาที่บาท
สาขาหนึ่ง
ของของพี่เอาแต่ไตไก่บ่ครับ
มีตับ มีกึ๋น มีเครื่องในมีไตอ่านี่ตับ ไตกึ๋นอะไรอยู่นี่เออจะหมดแล้วเดี๋ยวก็จะเทอีกนะ
เดี๋ยวเทอีกเทอีก
อ่า โอ้คนเยอะมากเลยถนนคนเดิน นี่บรรยากาศที่ร้านเขานะ โอเคนะครับ